เมื่อเด็กต้องเริ่มรับประทานอาหารเสริมให้คุณแม่ปฏิบัติดังนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงเด็กที่เริ่มรับประทานอาหารเสริม คุณแม่จะต้องดูแลและก็ปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วง 6 เดือนแรกเกิด เด็กจะต้องดื่มนมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ดีที่สุดก็เป็นนมแม่ อย่าเพิ่งป้อนน้ำหรือว่าป้อนอาหารใดๆให้กับลูก เพราะเด็กนะคะน้ำย่อยอาจจะยังมีน้อย โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า 4 เดือน ไม่ควรจะป้อนใดๆทั้งสิ้น น้ำย่อยในการย่อยโปรตีน ย่อยคาร์โบไฮเดรต ย่อยไขมันเนี่ยยังไม่มี หากป้อนเร็วเกินไปนะคะ ก็ทำให้ลูกเกิดปัญหาเรื่องของระบบย่อยอาหาร เรื่องของระบบขับถ่าย เด็กบางคนท้องอืด ท้องผูกนะคะ ไม่ถ่ายหลายๆวันมีปัญหาเรื่องของลำไส้อักเสบ ลำไส้กลืนกันได้เลย เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ ควรที่จะให้ลูกเริ่มรับประทานอาหารเสริมเนี่ยช่วงอายุประมาณ 6 เดือนขึ้นไปนั่นเองค่ะ เมื่อลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ลูกเราพร้อมในการที่จะเริ่มรับอาหารนะ ในการพร้อมที่จะเริ่มรับของพวกข้าวบดละเอียด ผักบดละเอียดนะ รับได้เพราะลูกเริ่มมีน้ำย่อยในการย่อยคาร์โบไฮเดรตละ ในการย่อยโปรตีน ในการย่อยไขมันบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเริ่มจากข้าวบดให้ละเอียดก่อนกล้วยขูด แล้วก็การที่จะลูกเริ่มทานอาหารเนี่ยแนะนำว่าให้ป้อนทีละน้อยๆก่อนนะคะ แนะนำเป็นมื้อเช้านะ ประมาณสัก 9 โมง 10 โมง ถ้าไปป้อนมื้อบ่ายมื้อเย็นนะคะ เราจะสังเกตอาการเรื่องของปัญหาระบบการกินหรือว่าการขับถ่ายเนี่ยค่อนข้างยาก หรือการแพ้อาหารเนี่ยจะทำให้เรายุ่งยากนะคะ โดยเฉพาะช่วงค่ำมืดดึกๆดื่นๆนั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าเด็กนะคะเริ่มรับประทานอาหารได้แล้วนะคะ เริ่มป้อนทีละน้อยสัก 1-2 ช้อนชารับได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ควรที่จะรับประทานอาหารเดิมๆนะคะ ซ้ำๆอยู่สัก 2-3 วันก่อน เพื่อสังเกตอาการแพ้ของอาหาร หากลูกไม่มีการแพ้ของอาหารที่ลูกรับประทานแล้ว ก็สามารถเริ่มอาหารอื่นๆเข้าไปได้ เด็กจะเริ่มรับประทานโปรตีนได้แนะนำว่าประมาณ 6-7 เดือนนะคะ จะเริ่มใส่พวกไข่แดงบดนะคะ ประมาณสัก1 ใน 4 ก่อนเริ่มแรก หรือจะใส่เนื้อปลานะคะ แนะนำเป็นเนื้อปลาก่อนสำหรับโปรตีนที่จะให้ลูก เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยจะย่อยง่ายมากกว่าพวกเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่นะ เมื่อลูกรับได้ไม่มีปัญหา ถึงเริ่มพวกตับไก่นะคะ ลงไปหรือว่าพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ลงไป ค่อยๆเพิ่มทีละน้อยๆอย่าลืมสังเกตนะคะ อาการแพ้อาหารหรืออาการข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนที่ลูกจะกินนะคะ ในช่วงหลังอาหารด้วย คราวนี้ เมื่อลูกอายุเข้าเดือนที่7นะคะ 6-7 เดือนเนี่ยทานอาหาร1มื้อก็พอ เมื่อเข้าเดือนที่7นะคะสามารถเริ่มป้อนผลไม้ระหว่างมื้อได้ ผลไม้ก็เป็นผลไม้ที่สุกๆนิ่มๆเละๆถ้ายังแข็งอะไรก็สามารถเอาไปนึ่งได้ สมมุติจะป้อนแอปเปิลนะคะนำแอปเปิลไปนึ่งก่อนแล้วค่อยมาบดละเอียดให้ลูกทานได้เลยนะคะ 6-7 เดือนเนี่ยอาหาร1มื้อ มีอาหารเสริมระหว่างมื้อได้เลย พอลูกอายุ 8-9 เดือนนะคะเริ่มอาหารเสริมเป็น2มื้อได้เลย มื้อเช้าแล้วก็มื้อบ่าย อาหารเสริมระหว่างมื้อได้นะคะแล้วก็อาหารไม่จำเป็นต้องบดละเอียดละ เริ่มบดหยาบนะคะสำหรับเด็ก 8-9 เดือน พอเด็กเข้า 10 เดือนขึ้นไปนะคะอาหารไม่จำเป็นต้องบดละเอียดหรือบดหยาบแล้วอาจจะเป็นต้มข้าวต้มได้นะคะนิ่มๆข้าวสวยหุงนิ่มๆอันนี้ให้ลูกทานกับข้าวได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาลูกทานอาหารเสริม คุณแม่ห้ามปรุงรสใดๆให้กับลูกโดยเด็ดขาด บางคนบอกใส่ซีอิ๊วนิดนึงใส่นั่นนิดนึงนิดนึงไม่ควรอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องซื้ออาหารเสริมให้ลูกเนี่ย ควรที่จะซื้ออาหารเสริมนะคะที่เป็นออร์แกนิกนะคะไม่ควรมีการปรุงรสใดๆถ้าหากลูกของเรากินอาหารเสริมที่มีการปรุงรสอาหารสำเร็จรูปที่มีการปรุงรสลูกจะติดรสชาตินั้นๆจะไม่กินอาหารที่เราทำให้ลูกนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นควรที่จะเริ่มทีละอย่างนะคะแล้วก็ทำอาหารให้ลูกทานเองจะดีที่สุดส่วนเรื่องของน้ำนะคะลูกของเราเนี่ยเมื่อเริ่มอาหารเสริมสามารถดื่มน้ำได้น้ำควรที่จะเป็นน้ำต้มสุกนะคะเน้นย้ำนะคะว่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเนี่ยให้ลูกดื่มได้เลยระหว่างมื้อหรือว่าหลังอาหารนะสำหรับเด็กจะกินน้ำขวดเหมือนผู้ใหญ่ได้ควรที่จะอายุประมาณ 1-2 ปีขึ้นไปจะดีกว่านะคะนี่คือการเริ่มปฏิบัติสำหรับคุณแม่ที่ลูกจะเข้า6 เดือนแล้วเริ่มการให้อาหารเสริมสำหรับลูกสำคัญที่สุดนะคะเมื่อลูกกินเข้าไปเนี่ยสังเกตระบบการย่อยอาหารระบบขับถ่ายแล้วก็เรื่องของการแพ้อาหารนั่นเองค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลลูกอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ